The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการซีโร่
เอ้ยซีโร่
สวัสดีค่ะสาวซีโร่ค่ะ
สวัสดีค่ะดาวซีโร่ค่ะ
สวัสดีครับต้องซีโร่ครับสวัสดีครับแบงค์ซีโร่ครับ
สวัสดีครับผมซีโร่ครับ
สวัสดีค่ะดาวซีโร่ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาแนะนำ MV ใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่า ซีโร่ค่ะ ซึ่งตอนนี้คือเบื้องหลังของการถ่ายทำนะคะใครอยากรู้เชิญติดตามได้เลยค่ะโยนี่คือการถ่ายทำเหรอคะ นี่คือการถ่ายทำเหรอคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำเรื่องจากเนื้อเพลงนะคะ
หยุดร้องไม่เป็นผมร้องไม่เป็น
ผมร้องไม่เป็นคุณสาเป็นคนคิดเพลงนี้ค่ะแล้วเราจะมาฟังคุณสาร้องเพลง
เราต้องร้องพร้อมกันนะคะเขาร้องพร้อมกัน
เอาไปเอา
ลองเอาเพลงลูกอมก่อนก็ได้แบบไม่ต้องเอาที่เรา
ขอบคุณที่รัก เอาใหม่ถ่ายใหม่ไม่เราไม่ ไม่ตอนแรก
ไปตัดต่อ
ฉันเคยว่าบ้านสิ่งที่ดีที่สุด
ปาปาดา
ในวันที่ฉันลงอยู่
ไม่มี
ใจ
ไม่ต้องร้องไม่เป็น
แล้วก็อะไรวะ
คุยไม่ชอบ
ที่ดี
เอาสนุกไปเลยนี่
ไม่ไม่เอาไม่เพราะ
เราฮุบไปเลยนี่แก
เอางานเร็วก่อนละถ่ายใหม่
ได้แล้วหนูจะคอย
เร็วเร็วแกเร็วค่ะโอ้ยไข่เล็ก เร็วเร็ว
จะโมจะโม
เฮ้ยมันโดน หนึ่ง
ไอ้ไม่
ดูอยู่ เล็กลงเลย
แม่
หนึ่ง
เอ้ยกูเจ็บอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยใครเลย
หนึ่งสอง
เกิดการผิดพลาดค่ะ
หนึ่ง
หัวไม่สำเร็จ
มันยังไม่จบไปเลยนี้
โอ้แกมันจะจบมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มร้องเพลงเรา ขอบคุณที่รักกันนะคะ
แกบอกให้เด็ก
หนึ่งสองสาม
เริ่ม หนึ่งสองสามขอบคุณที่รักกัน
หายหมดแล้ว
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบฉัน
ในวันที่ปัญหา
ลาโลกหัวใจ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้กับเธอยังไง
เธอรู้ดีว่าไม่พอเคยขอทำไม่ดีที่สุด
เอากีตาร์
ฉันอาจต้องล้มลงอีกใจจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่
ไป
ก็ไม่ไหว
ประมาณนั้น
เรื่องบางอย่างฉัน
ขอด้วยจะขอด้วย
เคยพูดบอกเธอออกไป อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณ
ทุกครั้งที่คอยบอกฉัน ในวันที่ปัญหา
เปิดลำโพ
โท
ง
ใจ อยากตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธอยังไง ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ก็ทำให้ดีที่สุด
เย้
คุณไม่ต้องสังเกตนะทำไมผมไม่ร้องเพราะผมร้องไม่เป็นนะครับ
ผมก็ร้องไม่เป็นค่ะคนดูไม่ต้องสังเกตนะคะคนที่ร้องก็ร้องคนปากเพลงนะคะ
โอ้ยน้อง
จบไปแล้วนะคะกับเพลงขอบคุณที่รักกันรวมพลังโดย
เฮ้ยไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้แกเอาใหม่แต่มันร้องไม่
ไม่เมื่อกี้มันไม่มีเสียงกลองมันไม่เข้ากันเลย
แกไม่ให้ความร่วมมือเหมือน
แกกูอ่ะ
ไปเลย
เอาใหม่เร็วเอาใหม่เอาใหม่
ปิดเปิดรายการใหม่
ไม่ต้องแล้วได้
ไปเลยมันจะต่อไม่เป็นไร
เอาตอนนี้เลย
แค่ก่อนน้องขา
เฮ้ย
แกบอกเอง
ไม่ต้องตรงนี้หรอก
เฮ้ย
ได้คะแนน
ไม่เห็น
คะแนนนี่คะแนน
ขอตั้งเสียงเดียว
ไม่เห็น
เอาแรงๆ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะกูว่ากล้องมันเห็น
ไม่เห็นเดี๋ยว
โอ้
เริ่มใหม่เลยมายืนให้
เฮ้ยแกเดียวตาน้องอยาก
ไม่เดี๋ยวมาแนะนำตัวเองแนะนำ อะไรเสร็จเขาบอกว่าทุกคนประจำที่แล้วพวกแกก็ขึ้นไปตีกลองอะไรของพวกแก
ไม่เห็นเลย
โอ้ล่ะ
กูเห็นมา
ไม่เดี๋ยวกูตีกลองเดี๋ยวกูตีกลองเอง
ไม่เห็น
ง่ายมาเริ่ม
ไอ้ก็ร้องเลยเพลงร้องเป็นไหม
กล้อง
ร้องไม่เป็น
เมื่อกี้เป็นไหนร้องวะ
เขาก็ร้องทีด้าก็ร้อง
อะไรเรา เพราะกูไม่ได้ในนั้นมันก็ควร
เรา
ไปรอด
ไม่ได้อำรอ
ถ่ายก่อนไม่ได้เลย
ก็แกเลยช้า
พี่กับกูกะเหลามึง
กล้องมีปัญหาอยู่คนเดียวนะ
อะไร
มึงจะ
แล้วใครจะตีกลองอะ
มากูตีเอง
แก
มา
มาให้กูตีเองมา
มาดิ มึงเคาะป๊อกป๊อกไม่หน่อยแบ๊ก
อาโก สมมติว่าวุ้นขอเข้าซีโร่แกให้เข้าไหม
ไม่
โอ้ แล้วถ้าวุ้นมาถ่ายไม่ได้อะ
ก็
ก็ไม่เป็นไร
สำหรับวุ้นไม่เป็นไรอยู่แล้ว ตัวสำคัญนะ
เดี๋ยวกูจะปลดเหล็กที่
หันมา
กดไม่ออก
กูหมดแล้วนะ บายนะจ้า
อ่ะ